สวัสดีนะครับพี่น้องชาวไทยนะครับและสบายดีพี่น้องชาวสปป.ลาวทุกท่านนะครับผม พบกันอีกเช่นเคยนะครับผมกับช่องสายป่าวาไรตี้นะครับผม ช่องนี้มีสาระดีๆมาฝากอีกแล้วครับท่านท่านท่าน วันนี้นะครับก็ตามจากหน้าปกที่ดูกันนะฮะ วันนี้ก็เป็นการซ่อมแซมนะฮะกีตาร์ตัวโปรดนะครับผม นะฮะ โดยใช้อุปกรณ์อะไรนะครับผมนี่ครับสั่งมาจาก ออนไลน์อีกแล้วนะฮะ หรือไม่ก็ซื้อที่ ร้านวัสดุอุปกรณ์ทั่วไปก็มีขายนะครับ เป็น กาวโป๊นะฮะกาวโป๊ไม้นะครับผม สีโป๊ไม้นะครับ หรือถ้าใครที่ มีโรงเลื่อยนะมีขี้เลื่อยนะครับผมก็สามารถผสมกับกาวลาเท็กซ์ก็ได้นะครับ ก็สามารถซ่อมแซมไม้งานไม้ได้เช่นกันนะครับผม <coughs> อันนี้เป็นกาวโป๊ไม้นะครับแบบสำเร็จรูปเลยนะฮะ อ่ะเราไปดู ชิ้นงานนะครับผมที่เราจะซ่อมแซมนะครับนี่ฮะ แตกเป็นรูปตัว B หรือตัว P เนี่ย <laughs> อะไรจะ ทะลุหรือทุละขนาดนั้นนะครับผม <laughs> ก็เกิดจากอุบัติเหตุนะครับผม เอ่อ เกิดจากอุบัติเหตุ นะครับวันนั้นก็ นั่งดื่มนะฮะ ช่วงโควิดนะครับผมกักตัวนั่งดื่มคนเดียวนะครับ หมดไปหลายขวดครับผม <laughs> แม่บ้านเดินเข้ามาก็ไม่พูดพร่ำทำเพลงนะครับผม หัวเขาให้นะครับผมที่เห็นรูๆนี่ก็น่าจะเป็น <laughs> ขวดนะฮะ คอของขวดนะฮะ ใช่หรือเปล่า <laughs> ไม่น่าจะใช่นะครับผม เหตุการณ์มันเกิดขึ้นเร็วมากครับ <laughs> จำอะไรไม่ได้นะครับ แต่น่าจะโดนคอขวดนะครับผม มันเป็นอุบัติเหตุนะครับผมไม่เป็นไรครับซ่อมแซมได้นะฮะ คิดซะว่าเราได้ คอนเทนต์นะฮะมาทำช่องเอ่อมาทำวิดีโอ YouTube นะครับผม อ่ามีคอนเทนต์นะฮะ อ่ะนี่อุปกรณ์ครับ เราไปขันสายออกก่อนครับผม ก่อนอื่นก่อนใดที่เราจะทำการโป๊ะนะฮะ ทำการขันสายออกก่อนนะครับหมุนหมุนหมุน นะฮะ คลายสายออกนะครับ ก็ฝากเพลงอภัยให้เสมอด้วยนะครับผม พิมพ์คำว่าอภัยให้เสมอนะครับผมเป็นเพลงของผมเองนะครับ แต่อยู่คนละช่องนะครับ นี่ใช้คาโป้คาบครับ เพื่อไม่ให้เกะกะนะฮะ แล้วก็ ดึงหมุดออกครับ ดึงออกทีละอันนะฮะ ใครไม่มีก็เอาเป็นอะไรก็ได้ครับเหล็กงัดก็ได้ครับปลายช้อนก็ได้ครับ หรือแต่อะไรที่มันงัดได้นะงัดงัดแงะแงะหน่อยนะ เรียบร้อยครับ นี่ครับ เสร็จแล้วก็ เรียบร้อยครับ ติดเทปกาวนะฮะ ติดเทปกาวไว้ด้านในนะครับ เทปใสหรือเทปอะไรก็ได้ครับ หรือสติ๊กเกอร์อะไรก็ได้ครับผม นะฮะเพื่อเราจะได้โป๊นะครับผมไม่ให้มันเลอะเทอะออกไปด้านในนะครับ ทำการโป๊กันเลยครับ เอะอะเอะอะกระโปเอะอะเอะอะกระโป โอ้ร้องเพลงซะเก่าเลยนะ ต่อมาก็แกะออกมาก็ทำการ นวดนวดนวดขยี้ขยี้มันเข้ากันก่อนครับให้มันเป็น นั้นก่อน ค่อยๆลงมือทำครับผม ทำโป๊ไปเรื่อยๆครับเอาที่เราพอใจแล้ว จะโป๊มากโป๊น้อยก็อยู่ที่เราเลยนะครับผม มือหนักมือเบาก็แล้วแต่ท่านนะครับผมนี่ก็ช่างจำเป็นนะครับ ช่างโป๊จริงๆเขาทำแค่สองสาม ครั้งเขาก็พอนะฮะ <laughs> อันนี้ย้ำคิดยังทำย้ำทำนะครับผม จะรีบไปไหนเนี่ย อ่ะ ตากแดดไว้ หนึ่งถึงสองวันนะครับผม ถ้ามีแดด เอาไปตากแดดไว้เลยครับ เรียบร้อยมาเก็บรายละเอียดครับ มีกระดาษทรายก็ขัดไปครับ ขัดให้เรียบนะฮะสม่ำเสมอ ตกแต่งให้ดูดีสวยงามนะครับ หรือใครมีไอ้นี่ครับเครื่องเจียสายอ่อนนะครับ ตัวช่วย สามารถจะขัดได้นะครับ ขัดเสร็จก็ จะติดสติกเกอร์เพื่อปิด ร่องรอยก็ แล้วแต่ท่านเลยนะครับ แต่ของผมงานศิลปะครับผมงานศิลปะ <laughs> จะทำอะไรมันแหวกแหวกแนวหน่อยนะฮะ เรียบร้อย นี่ครับงานศิลปะของผม <laughs> จักรูปอีหยัง ทำไปเรื่อยครับ หรือใครจะเอาสติกเกอร์มาติดทับแปะก็ได้ครับ นี่ครับ ด้านในนะครับ ก็เป็นดังนี้นะครับใส่สายเสร็จสับเรียบร้อยเสียงดีเหมือนเดิมนะฮะ นี่ จักรูปยังพระสัน <laughs> สวยไม่สวยก็อยู่ที่เราครับชอบไม่ชอบยังไงก่อนนี้ขอบคุณและสวัสดีด้วยแล้วกันนะครับบ๊ายบาย